สวัสดีค่ะ วันนี้อากาศดีก็เลยพาครอบครัวไปเที่ยวไปเดินเล่นนะคะ มันไม่ได้มีอะไรเที่ยวมากมายหรอก แต่ก็พยายามที่จะหาเวลาว่างทำกิจกรรมเล็กๆน้อยๆไปเดินเล่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะจริงๆแล้วซูชินั่งแบบนี้ไม่ได้นะคะ คือมันอันตราย แต่ก็คือเราพิจารณาแล้วและอีกอย่างหนึ่งมันทางเลี้ยวเข้าบ้านพอดีใกล้ๆ <laughs> ก็เลยเอามาอุ้มหน่อย อีกประมาณกิโลนึงก็จะถึงบ้าน แต่จริงๆแล้วคือไม่ได้อะค่ะ เขาจะต้องอยู่ในกรงของเขา เพราะว่ามันอันตรายนะคะ คือถ้าตำรวจเจอนี่ปรับนะ มีโทษ แต่ก็แถวนี้ไม่มีตำรวจ แต่ก็ไม่ควรจะทำนะคะ ไม่สนับสนุน ไม่ควรเอาเยี่ยงอย่างนะคะ เป็นตัวอย่างที่ไม่ดีเรามาพูดเรื่องอื่นกันดีกว่าเนาะ เรื่องเสียงเราก็วางไว้ก่อน อันนี้เป็นดอกไม้นะคะดอกไม้ของโปรด แต่ไอ้ต้นไม้เนี่ย มันแปลกตรงไหน มันเป็นต้นเบิร์กนะคะ แต่ว่า
Det där svarta, ser du inte svarta bergen som går så till min hand?
แทนที่เขาจะ ขึ้นตรงๆ ใช่ไหมเขาขึ้นโค้งแล้วก็มี
Där borta, där uppe på backen.
กิ่งที่ชี้ขึ้นไปมันผิดปกติอะค่ะ
Ser du inte dem?
มันงอกโค้งแล้วมันยังมีกิ่งที่ชี้ขึ้นไปอีก
Där Så. Så.
อันนี้สองคนพ่อลูกเขาก็พยายามที่จะแบบ
Den. Inte?
เธอมองเห็นไหม ฉันมองไม่เห็นอะไรประมาณนี้ ไม่รู้จะเถียงกันทำไมนะคะ ตลอดทางที่อยาก
Nej, men
เข้าไปดูก็คือดอกไม้นี่แหละค่ะ ดอก blåsippa นะคะ เป็นดอกที่แบบเป็น favorit flower ของเราเลยนะคะ favoritblomma เป็นดอกไม้ของโปรด เราชอบสีม่วงนะคะ ดอกไม้สีม่วงสีฟ้าเนี่ยเราก็จะชอบมาก ก็ถ่ายให้สะใจเลยค่ะ ชาวบ้านเขาเดินกันไปถึงนู่นแล้วค่ะ เราก็เดี๋ยวแวะ เดี๋ยวแวะ เดี๋ยวถ่ายรูป เดี๋ยวถ่ายวิดีโอเก็บไว้อย่างเงี้ย คือตั้งใจจะเอามาดูเองแหละค่ะ ไม่รู้ชาวบ้านเขาอยากสนใจอยากดูกับเราไหม แต่เราชอบมันเนาะทำคลิปไม่ได้อะไรมากค่ะ ทำคลิปแบบตัวเองชอบก็ทำ ชาวบ้านไม่ชอบก็จริงๆก็ต้องทำที่คนดูเขาอยากดูแหละค่ะ แต่ว่าเราก็ยังไม่ได้มีฐานแฟนคลับขนาดนั้นนะคะ ก็ request มาก็ได้ค่ะ อยากดูอะไรเนาะ แต่สวยไหมเนี่ย สวยสถานที่ที่เราไปเป็นสถานที่สำคัญสมัยไวกิ้งโบราณนะคะ น่าจะเป็นท่าเรืออะไรสักอย่าง หรือเป็นหอคอยอะไรสักอย่างไม่แน่ใจ แล้วป้ายเขาเขียนไว้เลยนะคะว่าห้ามเด็ด ห้ามเก็บทุกอย่างนะคะ และห้ามทำลาย ห้ามหัก ห้ามทำให้สิ่งของเขาเสียหาย ห้ามทำกิ่งไม้ ห้ามทำพัง ห้ามทิ้งขยะด้วย ไม่งั้นมีโทษนะคะ แต่ blåsippa เนี่ยเขาก็เป็นดอกไม้ที่อนุรักษ์หวงแหนอยู่แล้วนะคะ เพราะว่าถ้าทุกคนเก็บไปปลูกเนี่ยค่ะ มันก็จะเหมือนคล้ายๆ มันจะสูญพันธุ์ บางทีเราขุดไปปลูกบ้านเรามันก็ไม่งอกนะคะ มันเป็นพืชที่มัน อาจจะไม่ชอบดินไม่ชอบอากาศยังไงอะคะอาจจะมีที่เฉพาะของเขาอะเขาก็เลยออกกฎมาแบบนั้นก็ได้นะคะ สำหรับวันนี้ก็แค่นี้ก่อนนะคะ เดี๋ยววันหน้าก็จะมีเรื่องเล่าเมาส์มอยหอยสังมีอะไรมาอวดมาให้ดูอีกนะคะ